สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่อาเซียนตะลึง กดติดตามกันไว้นะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ครับ
อาเซียนเดือด ศึกชิงบัลลังก์ชิป และเดิมพันโลกในมือโดนัลด์ ทรัมป์ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเดินทางผ่านกระแสคลื่นแห่งความเปลี่ยนแปลงของโลกปี 2026 ครับ วันนี้เรากำลังยืนอยู่บนรอยต่อของประวัติศาสตร์ที่น่าตื่นเต้นที่สุดครั้งหนึ่ง เมื่อชิปหรือเซมิคอนดักเตอร์ไม่ได้เป็นเพียงชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์อีกต่อไป แต่มันคือน้ำมันดิบแห่งยุคดิจิทัลที่ทุกประเทศต้องแย่งชิง ในขณะที่ประเทศไทยเรากำลังเร่งเครื่องเต็มสูบกับยุทธศาสตร์ 25 ปี เพื่อสร้าง Made in Thailand Chips ด้วยเม็ดเงินลงทุนมหาศาลกว่า 2.5 ล้านล้านบาท หวังจะเปลี่ยนสถานะจากแมวป่วยแห่งเอเชีย ให้กลับมาเป็นเสือที่สง่างามอีกครั้ง แต่ในขณะที่เรากำลังขยับ คู่แข่งเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามและมาเลเซียกลับวิ่งไปไกลกว่านั้น แถมยังมีตัวแปรสำคัญอย่างโดนัลด์ ทรัมป์ที่กำลังเขย่าระเบียบโลกด้วยนโยบายที่คาดเดาไม่ได้ ทั้งเรื่องการพยายามซื้อเกาะกรีนแลนด์ด้วยเงินหลักล้านต่อหัวประชากร ไปจนถึงการประกาศใช้จริยธรรมส่วนตัวเหนือกฎหมายระหว่างประเทศ นี่คือมหากาพย์แห่งอำนาจ ธุรกิจและเทคโนโลยี ที่จะกำหนดอนาคตของพวกเราทุกคนในอีกหลายทศวรรษข้างหน้า เตรียมพบกับวิเคราะห์เจาะลึกที่ยาวที่สุดและเข้มข้นที่สุด เพื่อให้คุณเท่าทันทุกความเคลื่อนไหวในโลกที่หมุนเร็วใบนี้ครับ เรามาเริ่มต้นด้วยภาพจำลองของโลกในปี 2026 กันก่อนครับ เป็นปีที่หลายคนตั้งความหวังไว้สูงลิบหลิ่ว แต่กลับต้องเผชิญกับพายุที่ถาโถมเข้ามาจากทุกทิศทาง หากเรามองไปที่ตลาดหุ้นไทยวันนี้ แม้จะดูเหมือนทรงตัว แต่ความผันผวนจากหุ้นเพียงตัวเดียวอย่างเดลต้าก็สะท้อนให้เห็นว่าลมหายใจของเศรษฐกิจเราผูกติดอยู่กับกลุ่มเทคโนโลยีมากแค่ไหน แต่นั่นเป็นเพียงยอดเขาน้ำแข็งครับ เพราะลึกลงไปในระดับนโยบาย รัฐบาลไทยเพิ่งประกาศแผนการที่อาจเรียกได้ว่าเป็นการวางเดิมพันครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เศรษฐกิจไทย นั่นคือร่างยุทธศาสตร์การพัฒนาอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์แห่งชาติ 2050 นี่คือโรดแมประยะยาว 25 ปี ที่ตั้งเป้าดึงดูดเม็ดเงินลงทุนกว่า 2.5 ล้านล้านบาท และสร้างกองทัพบุคลากรทักษะสูงกว่า 230,000 คน เพื่อพาไทยก้าวเข้าสู่อุตสาหกรรมต้นน้ำให้ได้ภายในปี 2050 ลองจินตนาการดูนะครับว่า ในวันที่โลกขับเคลื่อนด้วยปัญญาประดิษฐ์และรถยนต์ไฟฟ้า ใครที่ครอบครองเทคโนโลยีการผลิตชิป คนนั้นคือผู้กำอำนาจต่อรองของโลก แต่คำถามที่น่าตื่นเต้นและปนไปด้วยความกังวลก็คือ ในวันที่เพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียกลายเป็นศูนย์กลาง AI ของภูมิภาค และเวียดนามเพิ่งขุดพบขุมทรัพย์น้ำมันมหาศาล ประเทศไทยเราจะวิ่งตามทันหรือไม่ หรือเรากำลังเริ่มต้นในวันที่คนอื่นเขาวิ่งไปถึงเส้นชัยครึ่งทางแล้ว นี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่เราจะไปสำรวจกันในวันนี้ครับ ในก้าวแรกนี้เราต้องมาทำความเข้าใจกับเดิมพัน 2.5 ล้านบาทของไทยกันอย่างลึกซึ้งครับ คุณนฤต ไทยเสถียรศักดิ์ เลขาธิการ BOI ได้วางกลไกขับเคลื่อนไว้ถึง 5 ด้าน ตั้งแต่สิทธิประโยชน์ทางภาษี เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ ไปจนถึงการเตรียมโครงสร้างพื้นฐานอย่างพลังงานสะอาดและระบบน้ำที่มั่นคง แผนการ 5 ปีแรกของเราคือการยึดหัวหาดในอุตสาหกรรมกลางน้ำ อย่างการประกอบและทดสอบชิป หรือ OSAT และการออกแบบชิป หรือ IC Design ก่อนจะไต่ระดับไปสู่การผลิตแผ่นเวเฟอร์ หรือ Wafer Fabrication ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของต้นน้ำ นี่คือเครื่องยนต์ใหม่ที่จะมาแทนที่อุตสาหกรรมรถยนต์สันดาปที่เราเคยภาคภูมิใจ แต่ในโลกของธุรกิจและนวัตกรรม ความฝันอย่างเดียวไม่พอครับ เรากำลังเผชิญกับความจริงที่ว่า มาเลเซียมีดัชนีความพร้อมด้าน AI หรือ Government AI Readiness Index อยู่ในอันดับที่ 24 ของโลก ในขณะที่ไทยเราหล่นลงไปอยู่ที่อันดับที่ 37 มาเลเซียไม่ได้ฝันอย่างเดียว แต่เขาใช้โมเดลจับคู่บริษัทข้ามชาติกับบริษัทท้องถิ่น จนสร้างยูนิคอร์นอย่าง Grab ขึ้นมาได้สำเร็จ และตอนนี้เขากำลังระดมเงินจากกองทัพกองทุนแห่งชาติอย่างคาซาน่า เพื่อสร้าง Ecosystem เซมิคอนดักเตอร์ที่ครบวงจร ความท้าทายของไทยจึงไม่ใช่เรื่องเงินทุนครับ แต่คือการปฏิรูปกฎหมายและการปราบปรามคอร์รัปชันเพื่อให้เกิดความโปร่งใส เพราะนักลงทุนระดับโลกเขาไม่ได้มองแค่สิทธิประโยชน์ แต่เขามองหาความมั่นใจว่าเงินของเขาจะปลอดภัยในบ้านเรา เมื่อมองข้ามพรมแดนไปยังเวียดนาม เราจะเห็นคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดตอนนี้ครับ เวียดนามเดินเกมด้วยโมเดล C เท่ากับ Z บวก 1 หรือการดึงอุตสาหกรรมชิปให้มาเชื่อมโยงกับอุตสาหกรรมปลายน้ำอย่างรถยนต์ไฟฟ้า VinFast ของเขาเอง การที่เขาสามารถดึงดูด Intel และ Amkor รวมถึงการจับมือกับ NVIDIA เพื่อตั้งศูนย์วิจัย AI ได้สำเร็จ สะท้อนให้เห็นถึงความทะเยอทะยานที่ไม่ได้เป็นแค่โรงงานของโลกอีกต่อไป แต่เวียดนามกำลังก้าวเข้าสู่การเป็นฐานนวัตกรรม แม้เขาจะประสบปัญหาขาดแคลนวิศวกรอย่างหนัก โดยมีเพียง 6,000 คนจากความต้องการนับแสน แต่รัฐบาลเวียดนามใช้อำนาจเบ็ดเสร็จในการเร่งคลอดกฎหมายเทคโนโลยีขั้นสูง และทุ่มงบประมาณมหาศาลพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อแก้เกมนี้ และจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆ ร้อนๆ คือการค้นพบบ่อน้ำมันยักษ์ในแหล่งไฮซูวางหรือไฮซูยัง นอกชายฝั่งทางตอนใต้ ซึ่งอาจเป็นแหล่งน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนในรอบ 20 ปี ปริมาณน้ำมันดิบมหาศาลนี้เปรียบเสมือนการถูกรางวัลที่ 1 ของเวียดนาม ซึ่งจะช่วยพลิกฟื้นฐานะทางการเงินและพลังงานของประเทศ ให้ก้าวไปสู่ยุคโชติช่วงชัชวาลเหมือนที่ไทยเคยเป็นในปี 21 นี่คืออาวุธลับที่จะทำให้เวียดนามมีเงินทุนมหาศาล ในการอุดหนุนอุตสาหกรรมชิปและ AI ต่อไป จนไทยเราอาจต้องกังวลว่าสถานะเสือตัวที่ 5 ในอดีตกำลังจะถูกเวียดนามช่วงชิงไปอย่างถาวร แต่ในขณะที่อาเซียนกำลังฝุ่นตลบ โลกทั้งใบกลับต้องจับตาไปที่ชายที่ชื่อโดนัลด์ ทรัมป์ครับ การกลับมาในเวอร์ชั่น 2.0 ของเขา เต็มไปด้วยความดุดันและนโยบายที่ทำให้นักวิเคราะห์ทั่วโลกต้องอึ้ง ทรัมป์ประกาศชัดเจนว่าสิ่งเดียวที่จะหยุดเขาจากการใช้กำลังทหารในระดับโลกได้ คือจริยธรรมส่วนตัวของเขาเองเท่านั้น เขาเมินเฉยกฎหมายระหว่างประเทศและศาลโลกอย่างสิ้นเชิง ปฏิบัติการในเวเนซุเอลาที่นำไปสู่การจับกุมประธานาธิบดีนิโคลัส มาดูโร เป็นเพียงจุดเริ่ม เพราะตอนนี้เป้าหมายใหม่ของเขาคือกรีนแลนด์ ทรัมป์จริงจังถึงขั้นเล็งจะแจกเงินชาวกรีนแลนด์คนละ 3 ล้านบาท เพื่อซื้อใจให้แยกตัวจากเดนมาร์กมาเข้ากับสหรัฐ นี่คือการทำธุรกิจการเมืองในระดับโลกที่เอาเงินเข้าว่า และลดทอนศักดิ์ศรีเป็นความเป็นมนุษย์จนเกิดกระแสต่อต้านอย่างหนัก แต่สำหรับทรัมป์กรีนแลนด์คือยุทธศาสตร์สำคัญทั้งในเชิงจิตวิทยาและความมั่นคง ในขณะที่ท่าทีต่อจีนและไต้หวันของเขา กลับดูเกรงใจประธานาธิบดีสีจิ้นผิงอย่างเห็นได้ชัด โดยบอกว่าการที่จีนจะทำอย่างไรกับไต้หวันนั้น ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของสีจิ้นผิงเอง ท่าทีที่ย้อนแย้งนี้สร้างความไม่แน่นอนให้กับห่วงโซ่อุปทานชิปโลก เพราะหากไต้หวันถูกควบรวม ความมั่นคงทางเทคโนโลยีที่ไทยและอาเซียนหวังจะพึ่งพา อาจพังทลายลงในพริบตา ความผันผวนทางการเมืองของทรัมป์ยังส่งผลโดยตรงต่อกระเป๋าเงินของคนไทยครับ ล่าสุดศาลฎีกาสหรัฐได้เลื่อนการวินิจฉัยเรื่องความชอบด้วยกฎหมายของการขึ้นภาษีศุลกากร ซึ่งเป็นเรื่องที่ไทยลุ้นอย่างหนัก เพื่อขอคืนภาษีที่จ่ายไปมหาศาล หากทรัมป์ชนะคดี นโยบายการดึงฐานการผลิตกลับสหรัฐหรือ reshoring จะเข้มข้นขึ้น ซึ่งจะกระทบต่อการตัดสินใจลงทุนของบริษัทชิปในไทยแน่นอน ในขณะเดียวกันจีนซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่เบอร์ 2 ก็กำลังเผชิญกับภาวะเงินเฟ้อที่พุ่งสูงสุดในรอบ 3 ปี แต่อยู่ในสภาวะที่น่าอึดอัด เพราะมันเกิดจากราคาอาหารที่สูงขึ้น ท่ามกลางภาวะเงินฝืดที่ยังฝังลึกในภาคอสังหาริมทรัพย์ และการบริโภคที่อ่อนแอ สงครามราคาในอุตสาหกรรมรถยนต์ EV ของจีนกำลังทำลายผลกำไรของบริษัทต่างๆ จนรัฐบาลต้องลงมาควบคุม ไม่ให้เกิดการแข่งกันจนพังไปข้างหนึ่ง นี่คือภาพสะท้อนว่าแม้ยักษ์ใหญ่จะดูแข็งแกร่ง แต่ภายในก็มีรอยร้าวที่รอวันปริแตก ซึ่งจะส่งแรงกระเพื่อมมาถึงเศรษฐกิจไทยที่ผูกพันกับจีนอย่างเลี่ยงไม่ได้ สุดท้ายสิ่งที่น่าเศร้าที่สุดในโลกปี 2026 คือในขณะที่เราพูดเรื่องชิป และการยึดครองดวงดาว แต่ประชากรโลกกว่า 300 ล้านคนกลับเป็นคนไร้บ้าน และ 2,000 ล้านคนเข้าไม่ถึงน้ำสะอาด วิกฤตที่อยู่อาศัยกลายเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างที่รุนแรง แม้แต่ในกรุงเทพหรือเมืองใหญ่ทั่วโลก ชนชั้นกลางไม่สามารถเป็นเจ้าของบ้านได้อีกต่อไป เพราะราคาที่ดินพุ่งสูงเกินรายได้ไปหลายเท่า บ้านถูกมองเป็นสินทรัพย์เก็งกำไรสำหรับคนรวย มากกว่าจะเป็นปัจจัยพื้นฐานสำหรับมนุษย์ ในสหรัฐ ราคาบ้านบางพื้นที่สูงกว่ารายได้อาชีพถึง 7 เท่า ในขณะที่ไทยเราเอง ผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์เลิกทำบ้านราคาต่ำกว่า 3 ล้านบาท เพราะกู้ไม่ผ่าน แต่ไปเน้นขายบ้านหรู 80 ล้านบาทให้คนรวยที่ไม่มีผลกระทบจากเศรษฐกิจ ความเหลื่อมล้ำที่ฝังรากนี้คือระเบิดเวลาที่รอวันระเบิด หากไทยต้องการจะเดินหน้าตามยุทธศาสตร์เซมิคอนดักเตอร์ เราต้องไม่ลืมว่ารากฐานของสังคมคือคุณภาพชีวิตของคนไทย ถ้าคนทำงานเก่งๆ ไม่มีปัญญาซื้อบ้านในเมืองที่เขาทำงาน ยุทธศาสตร์ 2.5 ล้านล้านบาทนั้น ก็จะเป็นเพียงปราสาทบนกองทรายที่ไร้คนอาศัย